ในโลกนี้เนี่ยจะมีประเทศที่เดือดร้อนคือย่านตะวันตกนะตะวันตกของโลกกับตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็คือย่านเอเชียและโดยเฉพาะประเทศไทย เพราะนั้นก็อยากจะป้องกันเท่าที่ทำได้อาจารย์ไม่สามารถช่วยคนได้ทั้งหมด แต่อย่างน้อยที่สุดนะคนที่มีวาสนาต่อกัน นะก็จะได้พ้นทุกข์พ้นภัย ไม่อยากให้บ้านเมืองนี้เดือดร้อนเหมือนอย่างที่ ครอบครัวอาจารย์เคยเดือดร้อนคือคนที่ไม่เคยบ้านแตกนี่จะไม่รู้ ว่ามันแย่แค่ไหนนะครับ คนที่ไม่เคย จนแบบกินข้าว กับน้ำปลา เรื่องนี้คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดกับคนทั่วไป โดยเฉพาะกับคนไทย นะ ซึ่งตระกูลของอาจารย์เนี่ย มาพึ่งพิง ครับ ก็พยายามนะพยายามใช้ วิชาที่มีของตระกูลเนี่ยช่วย ครับ